ZAAB TODAY
คุณผู้ชมครับ1 วันพันเหตุการณ์ไม่เกินจริง
<laughs> คำนี้ได้ยินบ่อยเนอะหลังๆมีแต่คนใช้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณครู
ค่ะ
นะเดี๋ยวลองดูคลิปเนี่ยนะฮะผมเล่าก่อนคือมีนักเรียนคนหนึ่งมีอาการแบบตัวสั่น เหมือนแบบว่าโดนสิงร่าง
ผีเข้า
ฟิลประมาณนั้นเลยคุณครูก็พยายามหาวิธีแก้ไขเอ๊ะจะทำยังไงดีนะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
แต่ว่าเอ้าก็ต้องพยายามหาทางช่วยนักเรียนใช่ไหม
ค่ะ
คุณครูก็เริ่มถามนะครับชื่ออะไร ชื่ออะไรไม่ตอบอ่ะ ครูก็นึกมาได้ถ้าหากว่าเป็น ผีมาเข้าสิงอ่ะต้องรู้เรื่องนี้นะ เลขอะไร
เฮ้ยขอหวยเหรอโอ้โหครู
<laughs> เฮ้ยให้ว่ะ
ให้เหรอ
ให้เลขครูเฮ้ยถ้าจะไม่ดีเอางี้ดีกว่าเราถอดพระเลยถอดพระแล้วก็นี่เอาไปให้ลูกศิษย์ใส่ไปตรงคอดูซิอาการเป็นไงพอใส่ปั๊บโอ้น้องสั่น
โอ้ยร้อนเนี่ยเจอพระ
ต้องใช่แน่ๆนะต้องใช่แน่ๆนะ
ต้องใช่แน่ๆ
ครูเป็นห่วงนะฮะเฮ้ยเป็นห่วงเฮ้ยเดี๋ยวลูกศิษย์เราจะ แบบเดี๋ยวมันจะรุนแรงเกินไปถอดพระออกแล้วก็บอกเลยถ้าหากว่าเจ้าเป็นผีจริงแบมือมาเราเอาสิ่งนี้ไปกำ จะดูสิมันจะเกิดอะไรขึ้น พอกำปุ๊บเฮ้ยสั่นสั่นครูบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อขนาดกุญแจรถยังสั่นได้
ฮะ
กุญแจรถหล่นจากมือเลยครับลองชมครับ
โป๊ะ โป๊ะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขออีกขออีก
ตรงนี้
อุ้ย เลขที่ผมคิดเลยนะ
จริงเหรอ586แน่นอน 58นี่เหรอ
ออกจริงเปล่า
ถูกไหมไม่ถูกไหม
ออกจริงเปล่า
ถูกไหมถูก
ฮะ
เอาแล้ว
ผีชื่ออะไรผีชื่ออะไรไหนบอกดิมาจากไหน มาจากไหน เป็นผีใบ้เหรอ
ดูหนังมากอะลูกเอ้ย
ใช่ไหม
ดูหนังมาก
นี่อะไรนี่อะไร
ฮะ
หัวเบา หัวเบา ลงนี้ลงนี้ผีเข้าจริงเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็นไง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่สั่นเลยสั่นสั่น
เฮ้ยเอาแล้ว
นี่สั่นเลยสั่นเลย
เอาแล้วเฮ้ย
กุมารหรือเปล่า
เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย ตายแล้ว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  ไม่ต้องให้กำไว้
น้ำมนต์น้ำมนต์
ให้กำไว้ให้กำไว้แบมือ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 กำไว้กำกำโอ้ยหนักเลยกุญแจรถหนักเลย
หล่นจากมือดู
ไอ้หนู
โอ้คุณผู้ชมเห็นไหมพอพูดว่ากุญแจรถปุ๊บหลุดจากมือเห็นเลย สุดยอดจริงๆ
โป๊ะ โป๊ะลูกดูหนังเยอะลูก ดูหนังเรื่องอะไรมาลูกเอ้ย
คนไปแซวกันใหญ่เลย วิชาอะไรเหรอลูก <laughs> ไม่อยากเข้าเหรอลูก
<laughs> ไม่ได้ทำการบ้านมาเหรอลูก
เอ็นดูนะอย่าไปดราม่านะคลิปนี้นะเขาก็ให้มาดูกันยิ้มยิ้มขำๆเด็กน่ะ
น่ารัก เด็ก ที่หาทางออกไม่ได้อะคิดอะไรไม่ได้ก็เอาสักอย่างอะ
เอ็นดูอ่ะขอเลขก็เขียนเลขให้อ่ะเอาคิดเอาแล้วกัน
เขียนเลขให้ด้วย
ใส่พระเหรอเอ้ยเคยเห็นงั้นต้องสั่นก็สั่นนะเฮ้ยอะไรมาอยู่ในมือไม่รู้มันต้องหนักกว่าเดิม กุญแจรถแห่
เฮ้ยโป๊ะเลยอันนี้มันเป็นความรู้สึกความเชื่อหรือว่าอุปทานหมู่มันก็เคยเกิดขึ้นหลายๆครั้ง
ใช่
หนูเคยมีคนเล่าเรื่องนี้ให้ฟังพี่ที่บอกว่าเขามีของดีอยู่กับตัวแล้ววันนั้นเขาจะโดนลุมอ่ะ
ครับ เออ
จะมีคนมาทำร้ายเขาอ่ะจำนวนคนเยอะกว่าเขาอ่ะเขาก็ตกใจโดนฟาดไปแล้วทีนึงตกแล้วพระร่วงจากตัว
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
เขาเลยคิดได้ว่าเฮ้ยเขาบอกว่าให้เอาพระเนี่ยอมไว้ใต้ลิ้น
หยิบมาอม
แล้วมันจะมีพลังอานุภาพอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีพลังต่อสู้ได้เขาก็รีบไงชุลมุนไงพระหล่นเขาก็รีบ
เออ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 โอเค เอาหยิบได้ปั๊บ
คว้า อมเลยแล้วเขารู้สึกว่ามีแรงดีดอยู่ในลิ้นเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บสู้ไหว
ฟับ เป็นไงสู้ไหวไหม เฮ้ยเจ๋ง
ไอ้ 4-5 คนกระจุยกระจายไปเลยคุณผู้ชม
เฮ้ยพุทธคุณยอดเยี่ยม
เขาคิดในใจโอ้โหพระองค์นี้ช่วยเขาได้ให้รอดตายพุทธคุณเลยคายออกมา
พระอะไรพระอะไร
ไม่ใช่พระเขียด ไอ้ช่วงจังหวะคว้าผิดไปคว้าเขียดมาอมแล้วนึกว่าพระมีพลัง
นี่แล้วจังหวะต่อยไม่มีกระโดดในปากเลยเหรอ
กระโดดนิดนึงเขาก็รู้
ก็นึกว่าพระดิ้น
ว่าพระดิ้น
พระดิ้นส่งแรงให้
พระส่งพลัง
อ๋อแรงออกมาทางหมัด
เลยว่า ใช่คายออกมาลูกเขียด
โอ้ โหดีลูกเขียดไม่เป็นไรเนาะ
<laughs> เอาไปที่เรื่องต่อไปนี่นึกถึงเพลงนี้เลยบอกว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ครับ หนูนี่คนคุณรุ่นไหนเนี่ย
รุ่นวัย40เพลงรุ่นคนวัย40 คือคนที่ติดเล่นหวยอ่ะ
ครับ
เขาก็เล่นมันแบบทุกงวดพลาดไม่ได้
อ่ะจริงจริง
คุณแม่คนนี้ก็เป็นเหมือนกันเอามาโพสต์แชร์ให้ได้ดูกันแม่ติดหวยอย่างหนัก
ยังไงอ่ะ
ลูกก็อยากให้แม่เลิก
ครับ
ก็เลยว่าแม่เดี๋ยวหนูซื้อทองให้แม่บาทนึง
เอาก็ต้องเอาแล้วล่ะ
ซื้อใจกันเลยเลิกเล่นหวยเถอะ
อุ้ยตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้ว 30,000 โอ้เอาแล้วล่ะต้องเอา
35,000 เอาหรือไม่เอาไปดูกันค่ะ
เล่นหวยจะซื้อทองบาทหนึ่งให้ เอาไหมทีนี้ กูไม่บอกไม่เอาไม่เล่น ไม่ละซื้อหวย ทำไม ก็ชอบ ไม่ใส่ทอง อยากจะทำอะไร ซื้อหวย ก็จริง
โหแม่ไม่เอาว่ะ
ทองบาท 35,000
เอาไว้ก่อนแม่
แม่บอก 35,000นะเอามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแต่หวยมันเล่นเพลินๆได้ทุกงวด
โถแม่แม่ต้องคิดอย่างนี้นะ กรรมของเสียนะฮะดีกว่ากรรมลมแผ่วๆที่ออกมาจากช่องแคบ
กรรมขี้ดีกว่ากรรมตด
<laughs> เหรอ
ก็พูดไป มันเป็นคำ
ทำไม ฟังแล้วมันอึดอัดเหรอ
มันเป็นคำพังพรบ้านเราอยู่แล้ว
พังเพย
พูดได้ทุกคนเข้าใจเอาแต่คนมันชอบมันรักจริงๆอ่ะจริงพ่อหนูก็โอ้โห
เอาเหรอ ครับ ชอบไปนะ
ทุกงวด ยิ่งมีหมอดูล่าสุดมีคนมาทักว่าจะถูกรางวัลใหญ่ตอนช่วงบั้นปลายชีวิตนะ
โอ้โหสนุกเลยอันนี้
ไปกันใหญ่เลยทีนี้ไปกระตุกต่อมพ่ออีก
เขาบอกเวลาเล่นคุณอย่าไปซื้อทุกงวดเว้นบ้างเว้นบ้าง
พี่เว้นมา2 งวดแล้วนี่ ใช่ป่ะ
<laughs> คุณมันรู้อะไรขนาดนี้เนี่ย
ก็หนูถามพี่ถูกป่ะพี่บอก2 งวดที่แล้วพี่เว้น
คุณเนี่ยนะจริงๆเลยอ่ะ
ผมต้องติดตามพี่
คุณผู้ชมครับผมพาไปดูการทำบุญดีกว่า
ดีค่ะ
คุยเรื่องหวยไปแล้วนะ
ทำบุญดีกว่า
นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยการทำบุญเนี่ยหลักๆก็จะมีการใส่บาตรตอนเช้าใช่ไหมการไปไหว้พระไปหยอดตู้บริจาคใช่ไหมฮะอีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำกันก็คือถวายสังฆทาน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าหนุ่มคนนี้สิฮะเขาถวายสังฆทานยังไงก็ไม่รู้อะเขาบอกเขาอยากให้โลกจำ
ต้องเป็นไวรัล
คุณเดาว่าน่าจะเป็นยังไงอะคุณเดาก่อน
ถวายสังฆทานให้โลกจำเหรอถวายตัวเองก็เป็นยารักษาโรคชุดใหญ่ หรือไม่ก็แบบว่า ของที่มันดีๆที่ไม่ค่อยมีคนมาถวายอะ
ใกล้เคียงแล้วคิดว่าใหญ่น่าจะใหญ่สักแค่ไหนอะ
พัดลมอะ
แค่นั้นเองเหรอ สังฆทานของเขาครับสูง229เซนติเมตร
โอ้นึกว่าเมตรโหนึกว่าถ้าไม่ใช่เซนติเมตรใจหายเลยนะ
นี่แค่นี้ก็สูงกว่าตัวคนแล้ว
อะไรอ่ะ
2 เมตรกว่าคุณ อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
เชิญครับคุณผู้ชมครับเชิญครับ
อะไรอ่ะ
นี่ฮะ สังฆทานยักษ์
อ๋อ
สังฆทานยักษ์มีอยู่จริงนี่โอ้โหลากก็แทบแย่เหมือนกันนะ
เฮ้ยมีล้อนะมีล้อด้วยข้างล่างมีล้อ
เขาติดล้อไว้4ล้อด้วยกันด้านล่างนะฮะหนุ่มคนนี้เป็นใครล่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านครับเขาเป็นหนุ่มหล่อขวัญใจแม่ยกชาวไร่นะฮะที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองนะครับเขาบอกว่าอยากจะทำบุญนะฮะถวายไปที่วัดชาวเหนือวิหารหลวงพ่อหวนนะครับเขาบอกว่าการทำบุญครั้งนี้เนี่ยตั้งใจมากๆอยากจะให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวนะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวสินทร์นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เขาบอกว่าการทำสังฆทานครั้งนี้เขาสั่งทำจากที่ไหน
ที่ไหนคะ
กรุงเทพครับ
โอ้โห
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ทำสังฆทานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดสูงกว่าคนจริงเอาเมื่อกี้คุณเห็นภาพเมื่อกี้ไหม
สูง
ที่ยืนกับหลวงพ่อเมื่อกี้
หลวงพ่ออมยิ้มเลยอ่ะ
ครับผมในนั้นมีอะไรบ้างล่ะมีฮะนี่ตาลปัตร8อัน อาสนะ8ผืน ที่นอนพระ8ผืนบาตรพระ1ลูกพัดลม2ตัวเทียนพรรษา2เล่มใหญ่ เครื่องอัฐบริขารและเครื่องที่มีความจำเป็นต่อพระภิกษุสงฆ์นะฮะด้านล่างฮะติดล้อ4ชุดด้วยกันนะครับไม่สามารถลากด้วยคนเดียวได้อันนี้ที่เห็นนี่คือฝืนและเกร็งมากภาพเมื่อกี้
มันหนักมาก
จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ช่วยกัน3คน
นี่ต้องช่วยกันเข็น
ในการนำเข้าไปในศาลานะฮะคนถามเลยเฮ้ยแล้วเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
อยากรู้ราคา
20,000 บาทครับ
ผู้ใหญ่บ้านต้องทำอะไรใหญ่ๆอะ แหมถ้ากำนันมาไม่ซื้อบัตรกำนันมาถวายพระเหรอเนี่ย ให้
<laughs> แล้วบัตรกำนันฟรีด้วย
บัตรกำนันฟรี
ที่ได้รับแจกมา ใครอยากทำตามก็ทำนะแต่เอาจริงนะผมว่าก็ทำเท่าที่เรามีกำลังนั่นแหละ นะฮะจริงๆเขาบอกทำบุญ5 บาท10 บาทก็ได้บุญเหมือนคุณบริจาคไปหมื่นเป็นแสนแหละ
ใช่
อยู่ที่ใจคุณ
เนอะเน้นให้ได้ใช้ประโยชน์จริงๆแล้วก็เอาของที่มีคุณภาพบางทีโถไปแบบคนที่ถวายสังฆทานไม่มีคุณภาพอ่ะผ้าอาบน้ำฝนผ้าอะไรเงี้ยพระบางพระบอกโยมเอ้ยบางมาก
นะครับ
เนื้อผ้าบางเทียบหลวงพ่อไม่สามารถมันบางเกิน
ผมเนี่ยจะไปซื้อเอาเองแล้วก็จัดชุดขึ้นมามีอย่างนึงที่หลายๆคนมองข้ามนะอันนี้พระท่านทักมา
ใช่เหมือนกันเลย
นะท่านบอกว่าเข็มกับด้ายอะโยม
เอาไว้ใช้ซ่อมแซม
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่คนมองข้ามว่าจริงๆพระท่านก็ต้องใช้ ยาสระผม
ใช่
หลวงพ่อเคยบอกว่าอย่าคิดว่าพระไม่มีผมแล้วไม่ต้องสระผมนะโยม
และอีกหนึ่งสิ่งฮะที่คุณอย่าลืม ที่โกนหนวดครับ
อ่ะ
พระต้องโกน
ใช่
นะผมว่าก็มีเวลาก็ไปซื้อเองดีกว่าแล้วคิดเอาว่าปกติ มนุษย์เราต้องใช้อะไรบ้างในแต่ละวันน่ะพวกน้ำยาล้างจานพวกผงซักฟอกจำเป็นหมดแล้วคุณ
ใช่
พระต้องทำเองหมดนะฮะผมบอกให้ นะอย่าไปมองข้ามเรื่องพวกนี้
ใช่ก็เดินน่ะไปห้างไปอะไรก่อนถึงเนี่ยมินิมาร์ทเล็กๆเนี่ยก็แวะช้อปปิ้งเลยสลับกันไปที่สำคัญแต่ถวายสังฆทานเขาบอกห้ามขาดน้ำเปล่า
ครับ ครับ
จะได้บุญเยอะหน่อยนะฮะไปที่เรื่องต่อไปเขาเรียกว่าเป็นไรเดอร์ขาหนึบ คนนี้เขาบอกว่าเป็นอาจจะเป็นน้องชายแท้ๆของสไปเดอร์แมน
คุณรู้ไหมผมดูคลิปนี้นะคุณผู้ชมผมดูอยู่ประมาณ10 กว่ารอบ ผม
ปกติพี่ดูอะไรรอบเดียวนะนั้น10 กว่ารอบเลยเหรอ
อันนั้นคลิปอะไร
คลิปทั่วไปอ่ะพี่ดูรอบเดียวพี่
ที่เอาที่คุณส่งมาก็มันเป็นคลิ่ปเต้นผมเต้นไม่ถนัดแล้วผมก็เลยดูรอบเดียวแล้วพอ
ใช อ๋อแต่อันนี้ดู10 กว่ารอบเลย
นี่10 กว่ารอบ
ทำไมดูเยอะขนาดนั้น
อึ้ง
ว่าทำได้ไง
ทำได้ยังไง
คือเขามีความเหนียวมากคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพตามกันไปด้วยนะ
ฮะ
คือมีของหล่นเป็นหมวกกันน็อกหล่นแต่ว่าจังหวะนั้นมือมันไม่ว่างไง
นั่นนี่
มันก็ใช้จังหวะขาวับเดี๋ยวดู
แล้วมันได้ทันทีเลยเหรออ่ะดูอ่ะคุณผู้ชมดูนะ
นี่คนนี้เอ้ยเอ้ยปั๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
อีกสักรอบดิ
เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ย เอาอีกสักรอบสิ ไหนมา ปั๊บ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 
เฮ้ย แล้วได้ยังไงแล้วรถขี่อยู่ไม่ได้จอดเอาขึ้นมาได้เหมือนเดิมเฮ้ยเขาคือน้องชายสไปเดอร์แมน
สุดยอดไหม <laughs> เนี่ยคนไปโพสต์อย่างนั้นจริงๆผมเดาอะนะนี่ส่วนตัวผมนะผมว่าเขาเป็นนักฟุตบอล
ทำไมอ่ะ
ทำไมเขามีทักษะอ่ะ
อ๋อจังหวะการเดาะ
มันต้องเดาะจากเข่าส่งไปที่เท้าเนี่ยเห็นไหมผมว่าเขาเตะบอล
เสียบพอดี
แน่ๆเลย
คือของเมืองนอกสไปเดอร์แมนเขาปีเตอร์พาร์เกอร์ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกฉายาว่าปีเตอร์ไรเดอร์
โอเคได้อยู่ลงได้เหมือนกัน
ก็เขาเป็นไรเดอร์ ลงเหมือนกันนะฮะ
เฮ้ยสุดยอด
คือเก่งมากอะเหลือเชื่อว่าทำได้ยังไงคนเห็นอย่างเฮ้ย
เจ๋ง
แล้วขี่รถไปเรื่อยขี่อยู่ด้วยอะ เออ
เยี่ยมไปเลยอ่ะ
พวกเราจะมีเซนส์บางอย่างแบบความรู้สึกเวลาอะไรของหล่นเอาขารับไปก่อนแล้วแบบอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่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 
งงจังหวะแต่เก่งจริงพี่แล้วดีนะไม่เกิดอุบัติเหตุ
เก่งมากๆเก่งมากๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งคลิปนะฮะคลิปนี้น่ารักมากๆเลยน้องนะฮะ
จ้ะ
ก็ เป็นเด็กจากภาคใต้
ค่ะ
มาเรียนที่กรุงเทพเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องห่างกับคุณพ่อ
จ้ะ
ใช่ไหม คนที่ผมไม่แน่ใจว่าในคลิปอะเป็นคุณแม่หรือเป็นพี่สาวเขาก็ไม่รู้ทีมงานรู้ไหมพี่สาวใช่ไหม
พี่สาว
เขาก็ถ่ายคลิปฮะให้น้องคนนี้ทักไปหาพ่อหน่อยเพื่อถามพ่อว่าผมหล่อไหม
อืม
ย้ำอีกครั้งนะฮะเป็นน้องที่อยู่ภาคใต้
จ้ะ
แต่พี่บอกว่าให้ส่งเสียงภาคกลางไปหาพ่อว่าผมหล่อไหม
อืม
ลองชมครับ
ไอ้นี่รอไหม
ภาษากลาง
พ่อ ผมรอไหม
ภาษากลาง ภาษากลางเร็วๆมาอยู่นี่เขาใช้ภาษากลางกันเร็วๆ
หล่อเลยเนี่ย
หล่อ
เร็ว เอาถามพ่อส่งคลิปไปพ่อดูเลย เร็ว เร็ว
ให้เขา
เร็ว
จากไม่ขำก็ขำตามอ่ะ
พ่อ ผมรอไหมครับ
นี่ภาษากลางไงใช่ไหม ไม่หาว่ะพ่อผมหล่อไหม ผมหล่อไหมครับ เอาหนึ่งสอง
พ่อผมรอไหมครับ
เออเอาไว้อีกรอบนะ หนึ่งสอง
พ่อผมรอไหมครับ
เออ
หล่อ
เอ็นดูไหม
หล่อด้วยอะลูกอะ
ผมบอกเลยโตขึ้นนะนี่หน้าไปทางโทนดีเจพุทธเลยนะ
ใช่
เฮ้ยหล่อนะเด็กคนนี้นะรีบจองตัวกันไว้นะ
มีความ นะ พี่เอสุภาชัยดูเร็วเหมือนมีบางมุมเหมือนแบบณเดชน์เหมือนนะ
จริงๆพี่เอไปจองตัวเลยรอมีเสน่ห์ด้วยน่ารักด้วย
ผมหล่อไหมคะ
<laughs> รอลูก
แต่ต้องพูดกลางให้ชัดนะไปเล่นละครเดี๋ยวเพราะถ้ามีแบบช่วยด้วยงูกัดจะกลายเป็นฮูกัด
แหมกว่าจะโตมีเวลาเอาเวลาหมดแล้ว
จ้า
เจอกันวันพรุ่งนี้นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ